ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 27 กันยายน 2565 ค่ะ พวกเราก็ยังอยู่ที่อาคารบวรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักของที่ราชธานีอโศกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวัญหินแก้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญในงานนี้นะคะ ที่จะมาช่วยดูแลลูกบ้าน แล้วก็ดูแลความเป็นบวรบ้านวัดโรงเรียนว่าการรับมือสถานการณ์น้ำท่วม หรือว่าน้ำกำลังจะท่วมมากท่วมน้อยอย่างไร แล้วก็มีการดูแลชาวชุมชนนักบวชอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวัญหินแก้วค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ที่ผ่านมานี่มีการเตรียมการยังไงคะจนถึงวันนี้แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี้ยจะต้อนรับกับพายุโนรูอย่างไร
ก็เท่าที่ผ่านมานะคะเราก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอดสมณศักดิ์บุญท่านก็จะส่งข้อมูลในเรื่องของน้ำท่วมว่าน้ำขึ้นเท่าไหร่แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนกันในไทยบรรลาชแล้วเราก็มาประชุมกันว่าวางแผนกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราย้ายผู้ป่วยผู้สูงอายุก่อนส่วนหนึ่งก็ไปพักที่เฮือนศูนย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาพักที่เฮือนบวรค่ะแล้วก็ขณะนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆเราก็ย้ายโรงครัวก่อนย้ายโรงครัวย้ายศาลามาไว้ที่เฮือนบวรจัดเตรียมสถานที่แล้วก็การเตรียมสถานที่ก็ถือว่าพวกเราร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็จัดลงตัวนะคะท่านเมื่อวานนี้จัดเรายังเอาของมากองกันแล้วผ่านไปคืนเดียวตื่นเช้ามาสามารถตั้งครัวได้มีศาลานั่งฉันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะย้ายจุดพยาบาลด้วยแล้วก็ เราคำนึงถึงความปลอดภัยสิ่งที่แล้วนักเรียนนะคะพอน้ำขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนักเรียนเนี่ยเด็กชั้นประถมเนี่ยเราก็ให้ปิดเทอมให้ผู้ปกครองดูแลแล้วก็สัมมาสิกขาเนี่ยแล้วแต่สมัครใจถ้าเกิดว่าใครจะกลับบ้านก็ได้หรือว่าใครจะอยู่ช่วยงานต่อก็ได้ค่ะ
แล้วสิ่งที่ตอนนี้กังวลมีความกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมสำหรับการที่เราจะดูแลชาวชุมชนอย่างเงี้ย
ในส่วนของชาวชุมชนเราเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่กังวลเลยเพราะว่าชาวชุมชนเราเนี่ย เราผ่านประสบการณ์เนาะเราผ่านน้ำท่วมผ่านการชุมนุมคือเราถูกฝึกมาตลอดแล้วก็ทำให้เนี่ยทุกคนเนี่ย จะฟังข้อมูลแล้วเวลาการขอความร่วมมืออะไรว่ายายขอย้ายหน่อยนะโน่นนั่นนี่ต่อให้น้ำไม่ท่วมเนี่ยแต่ถ้าเรามองว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันเสี่ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่น้ำไม่ท่วมมันก็จะมีสัตว์ใช่ไหมคะมีสัตว์มีแมลงการเดินทางฝนตกบ่อยลื่นล้มเงี้ยเราก็จะขอให้ผู้สูงอายุเนี่ยย้ายมาก่อนในส่วนของผู้ที่พึ่งตัวเองได้เนี่ยก็ค่อยๆขยับไป เราก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ให้อภัยกันคำแม้ รู้สึกว่าตั้งแต่เรามีวิกฤตเนี่ยเราจะแบบเกื้อกูลกันมากขึ้นใช่ค่ะเกื้อกูลกันมากขึ้นรักกันมากขึ้น
มีโจทย์ใหม่เรื่อยๆ แล้วตอนนี้ค่ะเท่าที่เราทราบมานะคะว่า
อืม อืม
ผลผลิตเนี่ยคิดว่าเพียงพอไหมเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเราศิษย์เก่าหรือว่าหลายๆที่บอกโอ้ยบ้านลาดน้ำท่วมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะยังพอมีอะไรกินไหมผู้ใหญ่บ้านจะบอกคนที่อยู่ทางบ้านยังไงบ้าง
อืม ก็สำหรับขอบคุณสำหรับพี่น้อง
มีอะไรขาดเหลือไหม
ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะมีน้ำใจทุกท่านค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งเอาพืชผักมาให้เรานะคะเพราะว่าเราขอกินมะละกอที่มันล้มก่อน <laughs> กินผักที่มันน้ำท่วมก่อนถ้าเกิดว่าไปสักระยะหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็ถ้ายังไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดือดร้อนก็จะส่งข่าวขอความอนุเคราะห์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่านี่นะคะเป็นความในใจของผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวัญหินแก้วแล้วก็พวกเราชาวชุมชนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะว่าพวกเรานี่ถูกฝึกมานะคะฝึกมาเป็นคนบรรณเก้ากินง่ายอยู่ง่ายย้ายง่ายนะคะแม้กระทั่งพืชผักตอนนี้ก็ขอให้กินพืชผักที่เราหนีน้ำท่วมมาก่อนนะคะแต่ว่าอีกสักระยะเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็ขอรอไว้นิดนึงนะคะขอบคุณค่ะเจริญธรรมสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ